สวัสดีครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องกรองน้ำขุ่นเป็นระบบกรอง ยู เอฟ นะครับ เป็นระบบกรอง สี่ ขั้นตอนนะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับกรองน้ำแม่น้ำลำคลองสระน้ำนะครับ หรือว่าน้ำผิวดินทั่วไปที่มีความขุ่นสูงนะครับ สามารถกรองได้อยู่ที่ ห้าร้อย ลิตร ถึง หนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบกรองนะครับก็ลูกค้านะครับ สั่งชุดนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นจาก สามหมื่นห้าพัน บาท ลดเหลือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมไส้กรองสารกรอง แต่ราคาไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ ไม่รวมแท้งน้ำปั๊มน้ำนะครับ ที่ส่งเข้าไปในบ้านนะครับ อันนี้เป็นระบบกรองสี่ขั้นตอนนะครับ แหล่งน้ำที่เรานำมากรองนะครับ เป็นน้ำสระผิวดินนะครับ ด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่ขุ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ระบบนะครับ เริ่มตั้งแต่การตั้งปั๊มในที่ปากบ่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะน้ำจะเป็นน้ำผิวดินสระน้ำนะครับ ก็หน้าฝนจะเจอปัญหาเรื่องน้ำขุ่นแดงนะครับ ก็จะใช้ปั๊มมิตซูบิชินะครับ แรงดันคงที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ดูดน้ำจากบ่อน้ำสระน้ำขึ้นมานะครับ น้ำที่ขุ่นนะครับ ก็จะถูกดูดขึ้นมานะครับ เราจะใส่ฟุตวาล์วนะครับ ตัวหัวกะโหลกนะครับ ดูดน้ำขึ้นมาส่งผ่านท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อนี้ส่งขึ้นมานะครับ ระยะส่งประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อท่อไปที่เครื่องกรอง ยู เอฟ Membrane นะครับ ยู เอฟ ยู เอฟ Membrane นะครับ ก็จะมีตัวขาเข้านะครับ ก็จะมีบอลวาล์วแล้วก็เกจวัดแรงดันนะครับ เพื่อให้ทราบแรงดันของปั๊มมิตซูบิชิที่ส่งมานะครับ เสร็จแล้วจะดันผ่านตัวชุดกรองนะครับ เป็นถังกรองไฟเบอร์กลาส เราใส่สารเป็นแมงกานีสซีโอไลท์กรองจับพวกสนิมเหล็ก แล้วก็ผสมกับแอนทราไซต์ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ จะควบคุมด้วยหัว manual valve ล้างย้อนกลับสารกรองข้างในได้นะครับ ส่วนถังที่สองนะครับ เป็นถังกรองคาร์บอนนะครับ เราจะใส่สารกรองคาร์บอน ยี่สิบห้า ลิตร เพื่อลดควบของความกลิ่นเหม็นนะครับ สารเคมียาฆ่าแมลงในน้ำ เสร็จแล้วผ่านระบบถังกรองนะครับ แปด นิ้วนะครับ สูง สี่สิบสี่ นิ้ว ใส่สาร ยี่สิบห้า ลิตร จะมาผ่านฟิลเตอร์ ห้า ไมครอนนะครับ ยาว ยี่สิบ นิ้ว เพื่อดักพวกเศษดินเศษทรายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อเข้ามาที่ตัวไส้กรอง ยู เอฟ Membrane เป็นขนาดกว้าง สี่ นิ้วยาว อ่า สี่สิบ นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ ก็สามารถลดความขุ่นทำให้น้ำมีตะกอนดินนะครับ หรือน้ำขุ่นมากๆนะครับ ขุ่นแดงขุ่นดำนะครับ ออกมาใสปิ๊งนะครับ น้ำจะเข้าด้านบนนะครับ เสร็จแล้วผ่านไส้ต่อไส้กรองฟิลเตอร์ ยู เอฟ นะครับ จะออกด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วมาผ่านตัว flow meter วัดอัตราการไหลของน้ำตอนนี้เครื่องกรองอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วต่อท่อไปที่แท้งน้ำดีนะครับ ก็จะมีก๊อก test ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ test น้ำให้ดูนะครับ ว่าน้ำใสขนาดไหนนะครับ ดูจากสภาพน้ำด้านหลังของผมนะครับ เป็นสระแบบเปิดนะครับ หน้าฝนก็จะเจอปัญหาเรื่องน้ำขุ่นนะครับ มีตะกอนดินโคลนเยอะนะครับ แต่ผมจะ test น้ำให้ดูนะครับ อันนี้คือน้ำที่กรองผ่านระบบ ยู เอฟ แล้วนะครับ นี่ขวดน้ำนะครับ น้ำที่ได้นะครับ ก็จะใสเหมือนน้ำประปากรุงเทพนะครับ ไม่มีตะกอนเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่น ไม่มีสนิมเหล็กด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็ เราแถมนะครับ เครื่องกรองน้ำกินนะครับ ก็คือกรองระบบกรองห้าขั้นตอนให้ฟรีนะครับ เมื่อซื้อชุด ยู เอฟ สี่ขั้นตอนนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ แถมฟรีเครื่องกรองน้ำห้าขั้นตอนนะครับ เป็นระบบ ยู เอฟ อันนี้ติดตั้งในครัวนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้น้ำธรรมชาตินะครับ แม่น้ำลำคลองนะครับ บึงสระนะครับ มาผ่านระบบกรอง ยู เอฟ สี่ขั้นตอน สามารถนำน้ำเอาไปอุปโภค อาบน้ำซักผ้าแปรงฟันนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำประปา ไม่ต้องเสียค่าน้ำนะครับ ก็ลงทุนครั้งเดียวคุ้มนะครับ ระบบเครื่องนะครับ มีระบบ backwash ในตัวนะครับ เมื่อไส้กรอง ยู เอฟ ตัน ส่วนระบบกรองนะครับ ก็ถังกรองก็จะมีระบบหัว manual valve ล้างย้อนกลับได้นะครับ ในกรณีที่ไส้กรอง ยู เอฟ นะครับอุดตันนะครับ ก็สามารถที่จะ ล้างย้อนกลับโดยการเปิดวาล์วนะครับ ล้างย้อนนะครับข้างล่างนี้นะครับ ให้น้ำที่ผ่านระบบถังกรองมานะครับ เสร็จแล้วมาเปิดวาล์วข้างบนตัวนี้นะครับ เพื่อเดนน้ำทิ้งออกไปนะครับ ความขุ่นต่างๆที่สะสมในไส้กรอง ยู เอฟ นะครับ ก็จะหลุดออกมาทางท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ อันนี้คือการล้าง ไส้กรอง ยู เอฟ นะครับ พอน้ำทิ้งเริ่มใสนะครับ แล้วก็ปิดวาล์วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กรองปกตินะครับ น้ำก็ จะผ่านไหลลงที่แท้งนะครับ ส่วนแท้งน้ำลูกค้าซื้อเองนะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มดูดน้ำจากแท้งใช้ปั๊มสองตัวนะครับ อันนึงดูดจากสระน้ำบ่อน้ำขึ้นมานะครับ ส่งเข้ามาที่ผ่านไส้กรองเครื่องกรอง ยู เอฟ อันนึงเป็นปั๊มมิตซูบิชิสองร้อยห้าสิบวัตต์ส่งน้ำเข้าไปใช้ในบ้านนะครับอาบน้ำซักผ้าแปรงฟันนะครับ อันนี้หน้างานเราอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ เป็นบ้านสวนของลูกค้านะครับ บ้านสวน ต้องการที่จะกรองน้ำ เอาไปอุปโภคนะครับ ใช้ในบ้านทั้งหมดนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องไม่ต้องซื้อน้ำนะครับ ราคานะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่รวมค่าติดตั้งค่าเดินทาง เราคิดตามจริงนะครับ ใกล้ไกลก็เดี๋ยวก็ลูกค้าลองสอบถามราคาค่าติดตั้งลองดูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสำเร็จรูปนะครับ โครงเป็นโครงสแตนเลสนะครับ ระบบท่อเป็น เอส ซี จี หรือท่อน้ำไทยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะครับ แล้วก็เบอร์ออฟฟิศ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สาม นะครับ เป็น ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ก็เป็นบริษัทนะครับ บริษัทเราเปิดมานานนะครับ เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ รวมๆแล้ว สิบห้า ปีนะครับ ก็ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามราคานะครับ เบื้องต้นได้นะครับ ขอย้ำว่าชุดนี้คุ้มนะครับ ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็ น้ำได้ใสสะอาดเท่ากับน้ำประปานะครับ เท่ากับลองลองน้ำดื่มเลยนะครับ คุณภาพของน้ำอุปโภคนะครับ แนะนำน้ำที่ผ่านระบบตัวนี้นะครับ ก็เอาไปต้มก่อนนะครับ ถ้าจะดื่มกินนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับ หรือจะเปิดเครื่องกรอง น้ำกินจากเครื่องกรองที่เราแถมให้ก็ได้ ทีนี้เราแถมให้ฟรีเป็นระบบ กรอง ห้า ขั้นตอน ยู เอฟ อันนี้เราติดตั้งในบ้านในครัว แยกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมไปไปเปิดน้ำดิบนะครับ ที่ออกที่ดูดจากปั๊มจากบ่อขึ้นมาให้ดูนะครับ ความขุ่น อันนี้น้ำที่ดูดจากสระนะครับ ขึ้นมาผ่านปั๊ม มิตซูบิชิ สามร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ปั๊มไม่รวมนะครับ ลูกค้าซื้อซื้อเตรียมเอง น้ำค่อนข้างที่ขุ่นเหลืองนะครับ ขุ่นเหลืองมีตะกอนนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ก็มีพวกทราย ขอบบ่อถล่มลงไปนะครับ ขี้โคลนขี้ทราย นะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำที่ออกจากเครื่องกรองนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ผ่านระบบเครื่องกรอง ยู เอฟ นะครับ ดูความใสนะครับ อันนี้เป็นขวดของน้ำกินนะครับ ใสติ้งเลยนะครับ ดมดูไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นหญ้าเน่ากลิ่นเหม็น เพราะว่าไม่ผ่านตัวสารกรองคาร์บอนนะครับ ส่วนพวกตะกอนดินโคลนไม่ผ่านแอนเดอร์ไซต์แมงกานีสแล้วก็ผ่านตัว ห้าไมครอนมานะครับ เรามีแถมไส้กรองห้าไมครอนให้นะครับ สองชิ้นนะครับ สองชิ้นนะครับ ให้ดูความใสอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง นะครับ ผมขอการจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่องทาง YouTube ด้วย แล้วก็ทางเพจ Thai Water Store นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชม สวัสดีครับ